สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์นะและชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเจาะดวงนะคะ ในครึ่งปีหลังก็คือกรกฎาสิงหากันยานะคะ ในภาพรวม 3 เดือนนะว่าจากนี้ไปนะคะ มันจะมีแนวโน้มไปยังไงบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ เช็คจากลัคนาราศีนะถ้าคุณทราบนะคะ ถ้าคุณไม่ทราบนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแอดไลน์ @Hora59 นะคะ ไปสอบถามลัคนาราศีซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ต้องมีเวลาเกิดนะคะ และจังหวัดเกิดนะคะ ใครที่ไม่มีข้อมูลนะ ข้อมูลไม่ครบส่วนใหญ่ก็คือไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ก็จะผูกลัคนาไม่ได้ ดังนั้นคุณก็จะต้องดูตามราศีก็คือช่วงวันที่เกิดเท่านั้นนะคะสำหรับเนื้อหารูปภาพดวงดาวนะคะ ของ กรกฎาสิงหากันยานะคะ ดวงดาวใหญ่นะคะ จะอยู่ในโพสิชันนี้นะคะสำหรับดวงดาวที่สำคัญของทุกคนนะคะ ในแต่ละปีนะก็คือมีการโยกย้ายของดวงดาวเหล่านี้มันก็ส่งผล กับเรื่องราวชีวิตที่เปลี่ยนไปในแต่ละปีก็คือดาวพฤหัสนะคะเลข5นะคะ ดาวเสาร์เลข7 และก็ราหูคือเลข8นะคะสำหรับในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวมีการย้ายบ่อยนะคะสำหรับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่ปกติแล้วจะย้ายราศีเพียงแค่ปีละ1ครั้ง แต่ปีนี้พิเศษนะคะ ย้าย 2-3 ครั้งนะคะ ส่งผลให้ความราบรื่นในการ ความหมายของดาวพฤหัสของราศีสิงห์มันก็สะดุดติดขัดไปด้วยพฤหัสของราศีสิงห์นะของชาวสิงห์เนี่ย เป็นตัวแทนปุตตะและมรณะนะคะ เอาง่ายๆราศีสิงห์ตอนนี้นะเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์อะไรที่ริเริ่มหรืออยากทำอยู่ในสมองนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่กำลังหมายมั่นปั้นมือกับมันอยู่นะคะ กับสิ่งเดิมที่ทำอยู่ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะ เพียงแต่ว่าความเขาเรียกว่าสะดุดติดขัดมันเกิดขึ้นเป็นระยะนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เดินเสียนะคะนอกจากนี้อาจจะหมายถึงคู่ครองด้วยก็ได้นะคะ บางคนมีความเขาเรียกว่าต้องตัดสินใจระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ ที่เกิดขึ้น การที่อยู่ระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่นะคะ สิ่งอะไรสองสิ่งที่อยู่ในชีวิตชาวราศีสิงห์ที่กำลังเลือกที่กำลังอยู่บนเส้นทางที่จะต้องชั่งใจเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในลักษณะนี้ในช่วง3เดือนนะคะสำหรับ ดาวพฤหัสนะคะ จะเดินถอยหลังมาเรื่อยๆนะคะ จนปลายกันยาแล้วจะมาเขาเรียกว่ามาบวกกับ ดาวเสาร์นะคะ คือมาเป็นคู่ศัตรูกันปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ส่งผลอย่างนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ ถอยนะคะ ดาวอริก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ เดินถอยหลังปัญหาเดิมปัญหาเก่านะคะ ก็อาจจะวนเวียนมาให้แก้ไขอยู่นะคะ อะไรศัตรูเก่านะคะ เรื่องของอุปสรรคเดิมๆอาจจะมีกลับมานะคะ แต่ว่า การที่ดาวเสาร์ถอยหลังนะคะก็เป็นเรื่องของความเครียดความทุกข์ที่ ภาระลดลงก็ได้นะคะหรือว่าคู่ศัตรูที่เคยปะทะกันอยู่นะหรือมีความเข้มข้นในการขัดขวางอุปสรรคเราก็อาจจะถอยกำลังลงได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังหมายถึงภาระที่ต้องแบกรับด้วยนะคะเพราะดาวเสาร์ก็เป็นดาวโทษทุกข์ความเครียดความทุกข์ ความอดทนนะคะที่ต้องมีมานะคะมันก็ ยังอยู่ตรงนี้ไป2ปีนะสำหรับดาวเสาร์นะคะ สำหรับดาวราหูนะคะเป็นดาวที่ เดินหน้านะคะไม่ถอยนะดาวราหูเนี่ยมีกำลังที่ดีไม่เสียนะคะดังนั้น มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานของชาวสิงห์นะคะอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ในบางคนบางคนก็ทำงานกับคู่บางคนไม่ได้ทำกับคู่ คำว่าปัตตนิก็กลายเป็นลูกค้ากลายเป็นหุ้นส่วนกลายเป็นผู้ร่วมงานอะไรเงี้ยหรือเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ การราหูเนี่ยนะมีกำลังดีดังนั้นโดดเด่นนะเอามาใช้ก็คือเรื่องของการพลิกแพลงนะคะเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์นะคะเป็นเรื่องที่ส่งเสริมกับชาวสิงห์นะคะการมีส่วนช่วยเหลือ จากคู่นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ หวังได้นะถึงแม้อาจจะไม่มากเขาก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ถือว่าก็เป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งนะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับใน3เดือนนะคะดาวใหญ่จะอาการประมาณนี้นะเรียกว่าสำหรับพฤหัสคือ เหมือนชีวิตที่อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนะคะระหว่างความจะเปลี่ยนแปลงความอยากเปลี่ยนแปลงนะคะกับอะไรเดิมๆที่เป็นอยู่นะคะถือว่าต้องประคับประคองไปก่อนนะหนทางยังไม่ค่อยชัดเจนนะต้องรอประมาณอีก3เดือนนะคะที่ดาวพฤหัสเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะถึงจะรู้นะว่าสิ่งที่เด่นชัดอะไรดีกว่ากันนะคะมีหนทางที่ชัดเจนมากขึ้นไม่เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะคะ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนะคะดาวศุกร์นะคะจะมาเป็นราชาโชคนะคะอยู่ในภพวินาศนะคะดาวศุกร์นะคะเป็นตัวแทนเจ้าเรือนกัมมะนะคะและสหัชชาก็คือการงานกับเพื่อนกับสังคมกับแวดวงอะไรที่เราวนเวียนอยู่เนี่ยนะคะก็ จะมาเป็นราชาโชคในภพวินาศนะมีโชคลาภจากงานเบื้องหลังนะคะงานที่ไป เป็นงานสนับสนุนคนอื่นนะคะเป็นงาน support เป็นงานแก้ปัญหาเนี่ยถือว่าดีงานต่างประเทศทางไกลได้นะคะงาน job งานฟรีแลนซ์งานที่ทำชั่วคราวก็ทำได้นะ จะมีโชคลาภงานแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยมาจากเพื่อนฝูงสังคมบอกต่อมาแนะนำมานะคะเป็นราชาโชคแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเกยถึงเราเองนะคะแต่ว่านะโชคเนี้ย น่าจะได้แต่ว่าเล็งกับดาวเสาร์นะคะเป็นคู่ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะ กว่าจะได้ก็คือไม่ง่ายนะงานที่ได้บางทีอาจจะตอนแรกคิดว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยหรือไม่อยากทำนะคะแต่เมื่อมันมาเป็นโชคลาภก็อาจจะต้องฝืนทำนะคะหรือลาภผลนี้อาจจะเป็นอะไรที่ได้อย่างเสียอย่าง หรือได้มาแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วกับภาระต่างๆที่มีนะถือว่าเป็นลาภที่มาเร็วไปเร็วอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับในเดือนสิงหาคมนะคะดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวการเงินและลาภผลจะมาเป็นราชาโชคมหาจักรนะคะทับลัคนาด้วยนะดังนั้นเนี่ยสิงหาคมนะคะมีโชคลาภทางการเงินมาทับตัวเองนะรวมทั้งดาวพระเกตุก็ทับลัคนาด้วยนะคะ มีโชคแบบไม่คาดคิดนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเรื่องของโชคลาภนะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะคะฝันแม่นนะตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเข้ามาด้วยความรู้สึกด้วยเซนส์เองอะไรเงี้ยมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอะไรเก่าๆอะไรเดิมๆอะไรจากทางไกลก็มาเป็นโชคเป็นลาภให้กับเรานะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ นอกจากนี้นะดาวเกตก็อยู่กับกระตุ้นลาภผลดังนั้นเนี่ยลาภที่ได้มานะคะมักจะมีความด่วนมาด้วยเสมอนะคะคิดอะไรเยอะไม่ได้นะรีบมาก็รีบรับไปนะคะแล้วก็ไปแก้ไขเอานะอย่างที่บอกดึงความสามารถของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาใช้นะคะความพลิกแพลงต่างๆเอาให้ได้เอาให้เร็วนะคะอาจจะได้ลาภอันนี้ไปนะคะ ความเป็นมหาจักรของลาภผลในเดือนนี้นะมันแน่นอนนะมหาจักรเนี่ยต้องลงมือทำนะคะต้องเหน็ดเหนื่อยเหงื่อต้องออกอ่ะไม่งั้นไม่ได้ตังค์นะคะต้องมีความบากบั่นพอสมควรนะยิ่งสู้ยิ่งได้นะคะสำหรับในเดือนกันยายนดาวพุธยังให้คุณต่อเนื่องนะคะเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดอย่างที่บอกดาวพุธนะเป็นดาวลาภผลและการเงินของชาวสิงห์นะคะเมื่อเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งมหาอุดนะถือว่าในช่วงนะอย่างที่พูดไปกรกฎาสิงหาแล้วมาต่อกันยาเนี่ยการเงินนะถือว่าดาวเล็กสลับกันขึ้นมานะคะ ให้การเงินเนี่ยมันโอเคพอไปได้เลยล่ะนะคะในขณะที่ไอ้เรื่องภาระเรื่องทั้งที่อยากทำนะเรื่องอะไรก็วางไว้ก่อนเดี๋ยวนะคะรับเงินก่อนนะคะ สำหรับในต้นเดือนดาวอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีนะในปลายเดือนดาวศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็ดาวพระเกตุจะอยู่ในภพวินาศนะคะในเดือนกันยายนนะคะถือว่าการเงินและการงานค่อนข้างดีนะเกษตราธิบดีคือมีงานมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีกำลังที่ดีนะดาวตัวเองมีกำลังดีก็คือเป็นเกษตร มีพลังมีไอเดียมีความคิดมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพก็ถือว่าในช่วงกันยายนนะก็จะถือว่า ดีขึ้นนะได้หมอดีได้ยาดีนะคะมีพละกำลังในการแก้ไขปัญหานะคะดาวศุกร์นะคะเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะในช่วงปลายเดือนในช่วงครึ่งเดือนไปแล้วนะคะ ก็หมายความว่าเพื่อนฝูงนะคะสังคมนะคะก็ การงานแหละมาให้คุณประโยชน์นั่นเองนะคะการเป็นเกษตรคือมีมาเรื่อยๆเป็นจังหวะจากโคนตลอดนะคะ อย่างดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะก็ถือว่าดีนะแล้วมาต่อด้วย ดาวศุกร์นะในขณะที่ดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งมหาอุดด้วยมหาอุดแปลว่าเยอะแปลว่าสูงส่งแปลว่ามากมายนะคะดังนั้นชาวราศีสิงห์อดทนนะคะอีกสักนิดนึงนะช่วงนี้ถือว่า ติดขัดดาวพุธเพราะว่าดาวพุธถูกราหูปะทะอยู่นะคะ ดังในคลิปของดาวพุธปะทะราหูนะปะทะจริงๆเนี่ยถึง2กรกฎาคมถึงจะปลอดโปร่งเลยนะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนถัดมาคือกรกฎาคมสิงหากันยานะคะมีลู่ทางที่โอเคสำหรับการงานและการเงินนะคะ สำหรับ การงานนะอย่างที่บอกกันยายนนะคะเพื่อนฝูงสังคมให้คุณประโยชน์นะคะให้โชคให้ลาภมา งานแน่นหนานะคะกว่าปกตินะเรียกว่ามีงานเข้ามาอาจจะเรื่องทั้งสิ่งเก่าที่เคยทำอยู่นะคะสิ่งใหม่ที่อยากริเริ่มก็จะมีหนทางขยับไปได้นะคะมีโชคดีจากการเข้าสังคมการพบปะผู้คนนะคะ สำหรับเนื้อหาดวงดาวนะประมาณนี้นะคะในช่วง3เดือนนะคะดาวใหญ่ส่งผลอย่างไรนะชี้แจงไปแล้วดาวเล็กมาช่วยอย่างไรนะคะ แล้วติดตามฟังอัปเดตอีกครั้ง3เดือนสุดท้ายของปีนะในภาค2นะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะดวงรายเดือนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากทุกท่านสวัสดีค่ะ